อ๋อ เออแล้วทำไมมึงไม่มารับเองวะ ช่วงนี้ที่กองไม่ได้มีเหี้ยอะไรนี่ อ๋อ พูดจริงเปล่า มึงแน่ใจอ่ะทู เออ ทู ถ้าเกิดมึงเบื่อแล้วอ่ะ ถ้างั้นกูขอแล้วกัน เออมึงนี่แม่งแน่นอนจริงวะ เออโอเคโอเค ไปเจอกัน พระ เออวันนี้ทูโทรมาบอกเราว่าเออแบบ
อ๋อ โทรไลน์มาบอกแล้วอะไปดิ
เออฟ้า
หึ
ทูบอกว่าเดี๋ยวให้เราไปเอาคอมที่บ้านอะไปให้มันที่มอด้วย
แต่ทูไม่ได้ไลน์บอกเรานะ
เมื่อกี้ทูเพิ่งโทรมาคุยกับเราอะลองโทรไปคุยกับทูดูดิ
เออเออได้เดี๋ยวเราหยิบให้ละกัน